วิธีการหาเงินสร้างรายได้แบบจับเสือมือเปล่าด้วยอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ แบบต้องการหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมครับที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการครับที่สามารถเอาไปทำได้จริง ได้รายได้จริงๆ แบบไม่มโนนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีครับ ผมฐกร ทวีศักดิกรนะฮะกับ The Rich Channel Channel การแบ่งปันและส่งต่อครับ ใน Channel ของผมเองก็จะเป็น Channel ของการสอนครับ เรื่องของการสร้างรายได้ด้วยอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็แบ่งปันเทคนิคครับแบ่งปันวิธีการในการทำเงินจากอาชีพนี้นะครับ ใครที่สนใจที่สร้างรายได้ ใครที่เป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองนะก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยที่จริงแล้วอยากจะทำแยกไปที่คนใหม่นะครับที่แบบเอ้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบเอ๊ะวิธีการสร้างรายได้ด้วยธุรกิจนี้เนี่ยมันหากันได้ยังไงทำไมผมถึงบอกว่ามันหาเงินง่ายมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมาบอกถึงวิธีการตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยควรทำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีไอเดียในการทำเงินอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับก็เคยทำงานประจำมาก่อน แล้วก็หันเหตัวเองเนี่ยนะครับมาทำพวกแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ในธุรกิจนะครับในเรื่องของการขายประกันชีวิต ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเติบโตมาเป็นผู้บริหารนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยมันมีรายได้ปีหนึ่งก็ถือว่าแบบโอ้ไม่ถึงไม่ถึง สองแสนนะคือแสนต้นๆเดือนละหมื่นกว่าบาทจากงานประจำนะครับ แต่พอเข้ามาอยู่ในงานทางด้านนี้เองเนี่ยนะครับผมทำเงินตั้งแต่ในช่วงปีแรกเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก ล้านเลย ในระยะเวลา เก้าถึงสิบ ปีเนี่ยผมทำไป สามสิบ กว่าล้านนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าผมเต็มไปหมดเลยครับเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ ทีนี้เองเนี่ยถามว่าวิธีการในการหาเงินแล้วก็สร้างรายได้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันคือการจับเสือมือเปล่าเนี่ย จากที่ผมทำมาเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าอาชีพนี้ process มันนะครับมันง่ายนิดเดียวเลยนะครับ เข้ามาสมัครครับเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนครับแบรนด์ไหนก็ได้นะครับแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีทุกแบรนด์ใน ยี่สิบสี่ บริษัท หรือใครที่ฟังผมนี่สนใจนะครับเอาเฉพาะคนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจนี้เองเนี่ยนะครับก็สามารถปรึกษาผมได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยครับคือโมเดลมันเป็นแบบแบบนี้นะครับเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนครับสมัครเสร็จแล้วเนี่ยบริษัทนั้นๆ ก็จะมีระบบในการสอนงานเราสอนงานออกไป สอนงานเราว่าสอบยังไงติวให้เราคือระบบของบริษัทเนี่ยเขาต้องการทีมงานต้องการคนเข้ามาเพื่อที่ทำให้องค์กรเขาเติบโตยอดขายเขาเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเราเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีพี่เลี้ยงเนี่ยช่วยสอนงานเราอยู่แล้วในเวลาที่ผมเข้ามาในในธุรกิจนี้เนี่ยนะครับเข้ามาแรกๆนะครับก็มีการติวสอบครับพอติวสอบเสร็จแล้วก็ไม่ครับก็มีการอบรม โอ ไอ ซี นะฮะหรือว่าอบรมขอใบอนุญาตแล้วก็มีการสอบนะครับพอสอบเสร็จแล้วออกรหัสเสร็จแล้วนะครับก็มีการเรียนในคลาสต่ออีกประมาณหกวันเจ็ดวันก็แล้วแต่นะครับพอเราเรียนเสร็จก็จะรู้ตั้งแต่ขบวนการหรือขั้นตอนนั้นๆนะครับเหมือนลูกทีมผมก็หลายคนเหมือนกันนะที่มีคลาสหกวันให้เรียนฟรีเลยนะครับก็เทคนิควิธีการทั้งหมดเนี่ยพอเรียนเสร็จแล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปก็ทำเงินได้หลายหมื่นบาทเลยนะครับในช่วงแรกๆนั้นทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าอะไรมันคือการจับเสือมือเปล่าคืออะไรครับเพราะว่าค่าสอบมันถูกมากนะค่าสอบอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเองนะครับและหลายบริษัทเองก็มีการฟรีค่าสอบให้กับทีมงานนะครับแล้วก็อะไรอีกครับค่าออกรหัสเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบบาททุกบริษัทเนี่ยเวลาเขาจะออกรหัสมันต้องออกจากคปภใช่ไหมครับคปภต้องสอบจากคปภแล้วก็ออกรหัสจากคปภนั้นไอ้ค่าธรรมเนียมเหล่านี้เองเราต้องจ่ายให้กับคปภนะครับดังนั้นเองเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นลงทุนจริงๆมันก็อยู่ประมาณเท่านี้ประมาณห้าร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็อาจจะมีค่าอบรมบ้างเป็นบางส่วนนะครับส่วนใหญ่แล้วบริษัทหลายๆที่ก็จะมีการแบบจัดแคมเปญออกรหัสฟรีหรืออะไรเงี้ยฟรีนะครับดังนั้นเองผมเลยบอกค่าใช้จ่ายมันต้นทุนมันน้อยนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับเมื่อเราทำ process นี้เสร็จแล้วเนี่ยขบวนการในการเรียนรู้เนี่ยนะครับทุกบริษัทก็จะเหมือนกันหมดเลยให้เราได้เรียนรู้ฝึกอบรมผ่านระบบตั้งแต่วิธีการคุยกับคนคุยกับลูกค้ายังไงเปิดใจลูกค้ายังไงนำเสนอลูกค้ายังไงตอบข้อโต้แย้งลูกค้าอย่างไรปิดการขายลูกค้าอย่างไรนะครับมีการ upselling ลูกค้าอย่างไรรวมไปถึงการที่เราจะแสวงหาผู้มุ่งหวังทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่อย่างไรดังนั้นพอพอเรามีความรู้เนี่ยไอ้ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันหาเงินได้ครับทุกคนครับมันหาเงินได้เช่นเหมือนผมเองเนี่ยเมื่อผมรู้แล้วว่าเอ๊ะการวางแผนในเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ยเช่นการออมเงินแบบประกันบางแบบเนี่ยเฮ้ยมันดีนะแล้วก็ลูกค้าเองก็ฝากเงินในธนาคารในต่างอยู่แล้วเองเนี่ยถ้าเขาเองอาจจะกระจายเงินของเขามาฝากกับประกันมันก็ทำได้ง่ายแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่รู้จะฝากเงินก้อนนี้กับใครไม่มีใครไปบอกเขาเองเนี่ยพอเราทำในอาชีพนี้เนี่ยเราสามารถเอาความรู้ของเราที่ได้เนี่ยเอาไปวางแผนให้เลยเหมือนผมเนี่ยผมจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับนั้นเวลาที่ผมไปขายกลุ่มข้าราชการหรือองค์กรต่างๆเองเนี่ยนะครับเวลาผมเข้าไปพบเจอเนี่ยผมก็เอาความรู้ของผมที่ผมไปเรียนในคลาสบริหารภาษีเนี่ยนะครับเอาไปความรู้ของผมเนี่ยไปคุยกับลูกค้าพอลูกค้าผมทำประกันไป หนึ่งแสน ผมก็ได้คอม สามถึงสี่หมื่นบาทคืออาการเอาความรู้ที่เราไปฝึกไปอบรมไปเรียนมาอะไรฮะไปต่อยอดในการเอาไปวางแผนให้กับลูกค้าแล้วเราได้คอมมิชชั่นนี่จริง concept มันง่ายอย่างนี้เลยครับ มันง่ายอย่างนี้เลยนะ เช่นแบบเราไปวางแผนเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยวางแผนเรื่องสวัสดิการใช่ไหมครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยสวัสดิการหรือว่าสุขภาพขายดีมากเลยนะครับ บางคนเนี่ยนะครับอาจจะดูโฆษณาในทีวี หรือกำลังอยากจะซื้อประกันสุขภาพไปแล้ว แต่เขาแค่ไม่รู้ว่าจะซื้อกับใครก็มีกลุ่มนี้ด้วยนะครับ พอเรามาสมัครมาเป็นตัวแทนไว้ไงครับ แล้วในเพจในเฟซในอะไรต่างเนี่ยเราก็ทำออนไลน์ไปด้วยนะครับ ถ้าเราก็เปิดหน้าฉากทั้งออนไลน์และออฟไลน์เขาเห็นว่าเราทำสิ่งนี้อยู่บางคนนะเขาอาจจะทักมาซื้อกับเราก็ได้ ผมถึงแบบอยากให้หนึ่งครอบครัวควรที่จะมีตัวแทนสักหนึ่งคนนะหนึ่งครอบครัวนะควรมีสักคนหนึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิตให้รู้เรื่องนี้เพราะว่าจะได้อะไรครับไปได้ไปสร้างความมั่นคงเนี่ยให้กับคนที่เขาอยู่ที่ข้างหลังเรา บางคนที่ต้องส่งลูกเรียนนะครับ บางคนอาจจะต้องมาวางแผนเรื่องของทุนการศึกษา บางคนอาจจะต้องวางแผนเรื่องสวัสดิการ บางคนอาจจะต้องวางแผนเรื่องของการคุ้มครองรายได้ เห็นไหมครับ ความรู้เหล่านี้คือความรู้ที่เราได้แบบฟรีๆ ความรู้ที่เราได้แล้วมันจะเอาความรู้นี้ไปหาเงินได้ตลอดชีวิตเลย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมชอบอาชีพนี้คือต้นทุนมันต่ำมากเลยคือไม่ต้องลงทุนสินค้านะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องไปลงทุนสินค้าใช่ไหมครับ เช่นแบบโอ้คุณต้องรับสินค้ามาเท่านั้นเท่านี้นะนะครับ เพื่อคุณจะได้ส่วนต่างของกำไร แต่การขายประกันชีวิตเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับการดับ dropship อารมณ์อย่างนั้นก็คือว่าอะไรครับคือสินค้าเนี่ยนะครับเราไม่ต้องจ่ายราคาสินค้าเราขายได้ก็แบ่งนะฮะเป็นคอมมิชชั่นมาที่เรา และบริษัทก็ออกความคุ้มครองให้กับลูกค้า เราก็มีหน้าที่ในการสื่อลูกค้าให้ดีครับให้ลูกค้าเข้าใจในแบบประกันที่แท้จริง เข้าใจหลักการการทำประกันอย่างถูกต้องนะฮะไม่ใช่ขายผ้าหน้ารอดอย่างเงี้ยเช่นแบบขายเสร็จแล้วก็ไม่ไม่เกิดการบริการลูกค้าก็จะไม่ส่งต่อ ทีนี้จุดเด่นในการแบบ ทำในธุรกิจในอาชีพนี่นะครับผมบอกอย่างนี้เลยว่าคอมมิชชั่นทุกบริษัทมันก็มันเหมือนกันหมดนะฮะคือประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะแบ่งมาเป็นคอมมิชชั่นแบ่งมาเป็นโบนัสแบ่งมาเป็นโปรโมชั่นหรือ convention ดีครับคอมคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉลี่ยนะอาจจะมีแบบที่น้อยบ้างเยอะมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อ่าโบนัสอาจจะมีเป็นแบบรายเดือนหรือไตรมาสแล้วแต่บริษัทนั้นๆนะครับหรืออาจจะมีพวกโปรโมชั่นต่างๆเช่นคุณไปขายมาช่วงนี้ สามหมื่น แสนนึงนะมีเงินรางวัลให้ แปดหมื่น หมื่นนึงนะฮะ สองสามหมื่น convention คืออะไรคือรางวัลการท่องเที่ยวครับเช่นแบบเฮ้ยเราไปท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยครับนะบางบริษัทก็บอกว่าถ้าเกิดเราไม่ไปเนี่ยก็รับเป็นเงินสดเหมือนที่เราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่ไปคุณก็รับเป็นเงิน สี่ห้าหมื่นเลยอย่างนี้เขาเรียกว่า convention คอมมิชชั่นโปรโมชั่น convention ทุกบริษัทก็มีหมดนะครับเห็นไหมครับดังนั้นเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาความรู้ที่เราได้จากการที่เราไปนั่งเรียนเนี่ยแล้วเอาความรู้นี้ไปแล้วครับไปส่งต่อให้กับลูกค้าของเราอ่าวางแผนภาษีอย่างไรวางแผนเกษียณอย่างไรนะวางแผนการออมเงินอย่างไรนะฮะวางแผนเรื่องของการคุ้มครองรายได้อย่างไรนะฮะวางแผนเรื่องของบุตรอย่างไรความรู้เหล่านี้มันเป็นความรู้ที่ฟรีๆครับความรู้ที่แบบโอ้นั่งเรียนและพัฒนาตัวเองเนี่ยนะฮะใครที่นั่งฟัง The Rich Channel เนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วด้วยนะครับความรู้เหล่านี้ทำเงินได้ครับทำเงินได้จริงๆแล้วอาชีพแบบนี้ที่ผมชอบเลยคือว่ามันทำเป็นอาชีพประจำได้ผมยกตัวอย่างเช่นแบบผมเองก็ไม่ใช่คนที่ขายแบบเคสใหญ่อะไรมากมายนะผมขายเคสแบบรายเดือนเดือนละ สองพัน อย่างเงี้ย เดือนละ สองพัน เนี่ยผมก็จะได้คอมประมาณเคสละประมาณสักหกร้อยครับไอ้หกร้อยที่กับผมขายรายเดือนผมก็จะได้คอมทุกเดือนใช่ไหมครับผมมีลูกค้าหนึ่งรายผมได้คอมหกร้อยแต่ได้ทุกเดือนนะขั้นต่ำประมาณสองปีถ้าเกิดผมมีลูกค้าประมาณสักหนึ่งร้อยรายผมก็จะมีรายได้เดือนละ หกหมื่น แล้วก็จะได้อย่างนี้ทุกเดือนตราบใดที่ลูกค้ายังส่งอยู่ไม่ว่าผมจะหาเงินออมหรือประกันสุขภาพก็ตามแต่ขออย่างเดียวก็คือผมแค่ดูแลลูกค้าให้ดีให้ลูกค้าส่งทุกเดือนนะนะครับดังนั้นเองเนี่ยปัจจัยความเสี่ยงก็คือระหว่างผมกับลูกค้าและบริษัทคือตราบใดที่ผมหาลูกค้าได้และผมดูลูกค้าลูกค้าส่งต่อลูกค้าได้ใช้สิทธิ์ที่ดีลูกค้าได้ออมเงินที่ดีได้มีการวางแผนที่ดีลูกค้ามีความมั่นคงขึ้นบริษัทเองเป็นไงครับก็มีการ support เรื่องผลประโยชน์ให้กับลูกค้าแล้วจ่ายผลประโยชน์ให้กับตัวแทนอย่างเราด้วย concept ง่ายแค่นี้เลยครับดังนั้นเองนะครับก็มีตัวแทนของผมหลายคนมากที่ผ่านคลาสเรียนที่สอนเสร็จแล้วก็ไปทำเงินตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับบางคนก็โอ้โหตั้งแต่สัปดาห์แรกขายแค่คนที่รู้จักอย่างเงี้ยเขาจะมีระบบ prospect หรือว่าร้อยรายชื่อเงี้ยเริ่มต้นจากการแบบไปนะฮะคุยให้กับลูกค้าคนที่เรารู้จักก่อนนะครับให้เขามีนะมีความคุ้มครองมีสวัสดิการมีความมั่นคงมากขึ้นก่อนความรู้ของเราไปถ่ายทอดต่อดังนั้นเองเนี่ยผมบอกได้ได้เลยนะครับว่าการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรเสียสมมติเราทำไม่ได้ <laughs> สมมติว่าผมทำไม่ได้และคำถามก็คือผมก็ทำอาชีพอื่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับผมก็อาจจะซื้อในคนในครอบครัวของผมก็ได้เหมือนผมเองเนี่ยผมซื้อประกันก่อนมาเป็นตัวแทนเนี่ยผมก็จะรู้เลยว่าเออผมซื้อประกันผม happy ใน product อยู่แล้วดังนั้นการที่ผมมาเป็นตัวแทนด้วยผมก็ได้คอมมิชชั่นของผมเองอยู่แล้วด้วยสองถ้าเกิดผมทำเป็นอาชีพก็คือตราบใดที่ผมดูแลลูกค้าอยู่หมัดเนี่ยอยู่ได้เนี่ยลูกค้า happy กับผมแล้ว happy ในการเคลมเนี่ยดังนั้นเองเนี่ยลูกค้าก็ส่งต่อผมก็ได้รับคอมมิชชั่นเป็น passive income ต่อเนื่องเป็นหลายๆปีเลยต่อเนื่องไปหลายปีแต่คนส่วนใหญ่คิดเรื่องนี้ก็คือว่าคิดว่าอาชีพนี้มันยากครับผมตอบตรงนี้เลยอ่ะจากการที่อยู่มาสิบกว่าปีในธุรกิจนี้เองตอบคำเดียวเลยว่ามันไม่มีอะไรยากแค่ไม่รู้วิธีการเท่านั้นแค่ไม่รู้วิธีการที่มันมากพอเท่านั้นเองครับดังนั้นนะถ้าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่เองเนี่ยอยากจะเข้ามาทำในอาชีพประกันชีวิตเนี่ยไอ้ตัวแทนประกันชีวิตเองเนี่ยเราอย่าไปเครียดอย่าอย่าไปคิดมากครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับจริงๆครับมันสามารถทำเงินได้ครับนะผมไม่ได้ซีเรียสที่ต้องมามาแบบทำแล้วมันต้องสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำถามคือถ้าเกิดเราทำแล้วเราไม่หาลูกค้าไม่ได้แล้วเราเสียอะไรเหรอครับใช่ไหมครับเออบางอย่างเราลงทุนกับตัวเองแบบเยอะกว่านี้จ่ายกับหลายๆอย่างเยอะกว่านี้เองนะนึกออกไหมครับมันก็ยังทำไปแล้วแต่อาชีพนี้เราอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วก็ทำเสริมไปก็ได้เห็นไหมแต่เรามีความรู้เรื่องประกันไว้ดีกว่าไหมครับนะฮะเรามีความรู้เรื่องประกันไว้อย่างน้อยเองสมมติเราอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งเรามีความรู้เรื่องประกันเนี่ยนึกออกไหมฮะเราก็บอกเพื่อนเราว่าทำไมเราถึงต้องควรวางแผนเรื่องสุขภาพทำไมเราถึงต้องวางแผนเรื่องของภาษีล่ะทำไมเราถึงต้องวางแผนเรื่องของการเก็บออมทำไมเราถึงต้องออมเงินกับประกันเพื่อกระจายความเสี่ยงจากธนาคารบ้างเห็นไหมฮะความรู้เหล่านี้เนี่ยครับเราสามารถเอาไปส่งต่อได้หรือบางคนเนี่ยถือกรมธรรม์อยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่รู้เลยครับว่าส่งกี่ปีได้กี่ปีเวนคืนอะไรมูลค่าต่างๆไม่รู้เลยแต่พอเรามาทำเรามาศึกษาด้านนี้ไว้อย่างน้อยเราก็ให้ความรู้กับคนอื่นได้หรือเราสามารถให้ความรู้กับตัวเองในประกันที่เราถืออยู่ได้เลยผมว่ามีแต่ได้กับได้ในอาชีพนี้ แต่ผมแค่บอกว่าอาชีพนี้ไม่ง่ายครับที่จะประสบความสำเร็จ จากที่ผมอ่านในหนังสือและผมก็สัมผัสจากทีมงานผมมากกว่า สามร้อย คนเนี่ยคือไม่มีใครที่เข้ามาแล้วสำเร็จทุกคนนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จดังนั้นเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้ได้วิธีการและต้นทุนมันต่ำนะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่ผมมาใช้วิธีการหาเงินด้วยอาชีพนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบในในอาชีพนี้นะครับในอาชีพการขายในอาชีพของการทำงานในการวางแผนทางการเงินเนี่ยโอ้โหปรึกษาผมได้เลยนะฮะคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็หวังว่านะครับจะได้เจอกันในอาชีพนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนสร้างรายได้นะครับเยอะๆจากอาชีพนี้ครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ